สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องนะครับ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับพี่น้องมาอยู่กับเซียนขอนแก่นคือเก่าครับ วันนี้วันที่ 12 เดือน 4 พศ 2568 นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับพี่น้อง แต่ต้องเล่นอย่างมีสตินะครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับ FC ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆนะครับ เลขเด็ดๆหวยดังๆ จากทางช่อง BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้นะครับ แนวทางของหุ้นนอยรวมเอามาสรุปผลกันครับพี่น้องครับ มาสรุปผลหุ้นกันนะครับพี่น้องสำหรับวันที่ 12 เดือน 4 พศ 2568 นะครับอ่ะเอามาเบิ่งไปพร้อมๆกันพี่น้องครับมื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นเดินทางกลับมาที่ขอนแก่นแล้วเด้อพี่น้องเด้อเดินทางกลับมาที่ขอนแก่นนะครับหยุดงานสงกรานต์พี่น้องเด้อหยุดงานสงกรานต์นะครับพี่น้องอ่ะกลับบ้านนะครับ มารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ขอพรเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาเบิ่งครับพี่น้องครับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับพี่น้องอ่ะสำหรับวันนี้นะครับวันที่ 14 เดือน 4วันที่ 13 วันที่ 12 เดือน 4 พศ 2568 นะครับ เด่นวิ่งรูดนะครับพี่น้องอ่ะเอามาสรุปแนวทางกันนะครับเซียนขอนแก่นก็สิไปไว้จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่นบ่ได้เอามาเทียบให้นะพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยังครับอ่ะมาเบิ่งครับสำหรับเด่นวิ่งรูดนะครับ3กับ2นะครับจับคู่ชุดเด่น 3 2 1 ชุด เบิ้ลก็คือ 3 3 2 2 นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด3นะครับพี่น้องเด้อเน้นให้ไปที่วิ่งรูด3นะครับนี่นะไปที่วิ่งรูด3มาเบิ่งครับพี่น้อง วิ่งรูด3จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 3 5 3 6 3 8 และก็ 39 นะครับ ส่วนวิ่งรูด2นะครับพี่น้อง วิ่งรูด2 2 5 2 6 2 8 และก็ 29เด้อพี่น้องเด้อเน้นให้ที่ 4 คู่หน้าแล้วก็ 4 คู่ท้ายเน้นๆนะครับพี่น้อง ส่วนตรงกลาง 3 7 2 7 นะครับพี่น้อง ตรงกลาง 3 7 2 7 กันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับ FC ที่เขามาใหม่นะครับพี่น้องบ่รู้ว่าเซียนขอนแก่นเน้นให้ตรงไหนก็เบิ่งจบคลิปนะครับจุบเบิ่งให้จบคลิปฟังให้จบคลิปนะครับพี่น้องอ่ะมาเบิ่งเลขกำลังวันของเซียนขอนแก่นพี่น้อง 0158 สามารถนำมาวินกันได้ที่ 01 05 08 15 18 แล้วก็ 58 นะครับพี่น้อง ส่วนเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 12 นะครับ เดือน 4 พ.ศ. 2568 เด่นวิ่งรูด 3 3 กับ 2 นะครับ สามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้คือเก่าพี่น้อง สำหรับวิ่งรูด 3 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 30 31 35 38 นะครับ 30 31 35 38 นะครับ ตัวกันก็คือ 30 31 นะครับ 30 31 นะครับพี่น้อง ตัวกันนะพี่น้องเด้อ 30 31 ส่วน 35 38 เซียนขอนแก่นจับคู่ให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาดูนะครับพี่น้อง วิ่งรูด 2 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 20 21 25 28 นะครับ 20 21 25 28 ตัวกันก็คือ 20 21 ส่วน 25 28 นะครับ เซียนขอนแก่นจับคู่เลยนะพี่น้องเด้อ มาดูงบน้อยกันพี่น้องครับ มาเบิ่งงบน้อยกันครับ งบน้อยนะครับ งวดประจำวันที่ 12 ก็คือ 3 กับ 2 นะครับ ส่วนตัวประกบนะครับ 1 กับ 7 นะครับ ตัวประกบ 1 กับ 7 นะครับ จับคู่ 31 37 21 27 นะครับ เซียนขอนแก่นมักส่วนตัวชอบส่วนตัวแล้วพี่น้องเด้อ 37 27 หรือว่าเน้นให้เด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าเน้นให้กับงบน้อยนะครับ 37 27 นะครับ FC บ่มัก 37 27 ก็ไปที่ 31 21 ได้คือเก่าครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ สรุปผลนะครับ ลาวสตาร์ 15 นาฬิกา 30 นาทีนะครับพี่น้อง บน 532 นะครับ ล่าง 71 บน 532 ล่าง 71 แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 3 วิ่ง 2 นะครับ จับคู่นะครับพี่น้อง 3 2 1 ชุดนะครับ มา 32 ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับลาวสตาร์นะครับพี่น้อง มื้อนี้อาจจะยังบ่ทันเข้าที่เข้าทางนะครับพี่น้อง เพราะว่าเซียนขอนแก่นก็เพิ่งเดินทางกลับมาถึงบ้านเนาะครับพี่น้องเนาะ บางทีก็สคริปต์ก็บ่ได้เอามานำครับพี่น้อง จดไว้แล้วก็บ่ได้เอามานำครับพี่น้องครับ ต้องขอโทษ FC ทางช่องก็แล้วกันนะครับ สำหรับลาวสตาร์นะครับ บน 532 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ จับคู่ชุดเด่น 3 2 1 ชุดนะครับ สำหรับเข้าไปที่วิ่ง 3 เข้าไปที่วิ่ง 3 บนแล้วก็ 2 บนนะครับพี่น้อง จับคู่ 3 2 นะครับ ก็ดีใจใน FC ทางช่องเด้อพี่น้องเด้อ ลาวสตาร์นะครับ บน 532 ส่วนล่าง 71 นะครับ กอดข้อกันมาครับ ตัวประกบนะครับ 17 กอดข้อกันมาเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งกันต่อครับ สำหรับ เฉพาะกิจนะครับบน 075 นะครับ 075 ส่วนล่าง 36 นะครับพี่น้องล่าง 36 นะครับ มื้อนี้ต้องขอตัว FC ก่อนนะครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นจังสิได้เข้าที่เข้าทางนะครับมื้อนี้บ่ทันเข้าที่เข้าทางครับเดี๋ยว พรุ่งนี้ค่อยว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งครับ เฉพาะกิจบน 075 ล่าง 36 แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 3 บนวิ่ง 3 ล่างเด้อพี่น้องเด้อจับคู่จอดเน้นๆไปที่ 36 นะครับ มาที่เฉพาะกิจ 36 ตรงๆนะครับพี่น้องเด้อได้เฮนะพี่น้องครับสำหรับ FC ท่านใดที่ทำตามเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องได้เฮครับพี่น้องครับ มาดูกันต่อนะครับพี่น้องมาเบิ่งกันต่อด้วยครับเด้อสำหรับหน่วยรอบพิเศษบน 276 นะครับ 276 ล่าง 90 นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อมาที่ เลขกำลังวันจับคู่หน่วยรอบพิเศษนะครับ27เข้าไปที่วิ่ง2บนจับคู่ไปที่27แต่ว่าไปอยู่ข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าบ่เข้าครับพี่น้องก็ถือว่าบ่เข้าถือว่าเข้าเฉพาะวิ่ง7บนวิ่ง7วิ่ง2บนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับหน่วยรอบพิเศษนะครับ เข้าเฉพาะวิ่งสายวิ่งนะครับพี่น้องได้เฮเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งครับหน่วยรอบปกติมาดูกันต่อบน050ล่าง64 050ล่าง64แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่เลขกำลังวันจับคู่วินกันที่05นะครับมา50เด้อพี่น้องเด้อ มา50ก็ถือว่าได้ ถือว่าเข้าด้วยครับ FC ทำตามเซียนขอนแก่นบอกเด็กได้เฮได้อพี่น้องเด้อสำหรับเลขกำลังวันจับคู่วินกันที่05มา50นะครับ มา50นะพี่น้องเด้อสำหรับหน่วยรอบปกติ ปิดท้ายรายการด้วย VIP นะครับพี่น้องบน747นะครับล่าง96นะครับล่าง96นะครับ27ไปอยู่ข้างหน้านะพี่น้องเนาะ หลุดนะครับพี่น้องสำหรับ VIP หลุดไปนะพี่น้องเนาะสำหรับ FC นะครับที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจครับทางช่องนะครับ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับสำหรับการติดตามนะครับพี่น้องแจ้ง FC หน่อยหนึ่งครับพี่น้องการติดตามนะครับ1คน1ท่านกดติดตามได้1ครั้งนะครับพี่น้องส่วนกดไลค์กดแชร์กดได้ทั้งวันนะพี่น้องเด้อกดติดตามกดได้คนละ1ครั้งนะครับพี่น้องส่วนกดไลค์กดแชร์กดได้ทั้งวันนะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง อ่ะเซียนขอนแก่นก็ขออนุญาตนะครับ เอาแนวทางวันที่ 12 เดือน 4 พศ 2568 นะครับ ลงจากหน้าจอก่อนนะพี่น้องเนาะ อ่ะ เอามาเบิ่งกันต่อครับสำหรับแนวทางวันที่ 13 นะครับ แนวทางวันที่ 13 เดือน 4 พศ 2568 นะครับ เดี๋ยวเซียนขอนแก่นจับคู่เจาะเน้นๆให้แล้วครับพี่น้องกสิขึ้นหน้าจอยคือเก่าครับพี่น้อง วิ่ง รูดนะครับ วิ่งรูดงวดประจำวันที่ 13 เดือน 4 พศ 2568 นะครับ วิ่งรูด 5 กับ 4 นะครับพี่น้อง อ่ะเบิ่งไปพร้อมๆกันครับ วิ่งรูด 5 กับ 4 นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดด้วยครับพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด5นะครับวิ่งรูด5นะครับพี่น้องเด้อสำหรับวันที่ 13 นะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด5นะครับ อ่ะมาเบิ่งพี่น้องจับคู่ชุดเด่นนะครับ5 4 1 ชุดนะครับ เบิ้ลก็คือ 5544 นะครับ เบิ้ลก็คือ 5544 นะครับ อ่ะสำหรับสายวิ่งสายรูดเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด5เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น19 ประตูได้คือเก่าบ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดมาตำแหน่งใดถ้ามี 5 กับ 4ได้เฮแน่นอนครับ อ่ะมาดูวิ่งรูด 5 จับคู่ชุดเด่นอ่ะ5 4ไปเรียบร้อยนะครับพี่น้องจับคู่จอดเน้นๆไปที่ 57 58 50 แล้วก็ตามมาด้วย 51 นะครับ ส่วนวิ่งรูด 4 จับคู่จอดเน้นๆไปที่ 47 48 40 แล้วก็ตามมาด้วย 41 นะครับ เน้นให้ที่ 4 คู่หน้า เน้นๆได้พี่น้องเด้อแล้วก็ 4 คู่ท้าย เน้นๆนะครับพี่น้อง อ่ะส่วนตรงกลางครับ 59 49 นะครับ กันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อกันทุนไว้ครับ อ่ะมาเบิ่งเลขกำลังวันของเซียนขอนแก่นครับเลขกำลังวัน 1 2 6 8 นะครับ 1 2 6 8 นะครับ สามารถนำมาวิ่งกันได้ที่ 1 2 1 6 1 8 2 6 2 8 และก็ 6 8 ครับพี่น้องอ่ะสำหรับวิ่งรูด 5 กับ 4 สามารถจับคู่กับเลขกำลังวันได้เหมือนเดิมนะครับพี่น้องอ่ะมาเบิ่งกับพี่น้อง วิ่งรูด 5 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 51 52 56 แล้วก็ 58 นะครับ 51 52 2 5 6 58 นะครับ ตัวกันก็คือ 52 กับ 56ด้วยพี่น้องเด้อ52 กับ 56 คือตัวกันนะพี่น้อง ส่วน 51 กับ 58 เซียนขอนแก่นจับคู่ให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งกันต่อครับ วิ่งรูด 4 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 41 42 46 แล้วก็ 48 นะครับ 42 41 42 46 48 นะครับพี่น้อง อ่ะตัวกันก็คือ 42 46 นะครับ ส่วน 41 48 เซียนขอนแก่นจับคู่ให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่ะมาดูเลขงบน้อยนะครับพี่น้อง งบน้อยงวดประจำวันที่ 13 เดือน 4 พศ 2568 นะครับ งบน้อยก็คือวิ่งรูด 4 กับวิ่งรูด 5 นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 5 นะครับ มาเบิ่งตัวประกบครับพี่น้อง ตัวประกบ 1 กับ 0 นะครับ 1 กับ 0 จับคู่ 51 50 41 40 ครับน้อง 51 50 41 40 นะครับเซียนขอนแก่นนะครับ เน้นให้ไปที่ 50 40 นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดก็เน้นให้ไปที่วิ่ง 5 นะครับพี่น้องอ่ะมาเบิ่งครับงบน้อยนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นจับคู่แล้วก็เน้นให้ไปที่ 50 40 50 นะครับพี่น้องสำหรับท่านใดที่นะครับกลับมาเบิ่งแนวทางมารับแนวทางกับเซียนขอนแก่นกะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่ 50 แล้วก็ 40บ่มัก50 40 ก็ไปที่ 51 41 ได้คือเก่าครับพี่น้องครับอ่ะสำหรับมื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นก็นำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าสำหรับแนวทางวันที่ 13 เดือน 4 พศ 2568 สำหรับหุ้นลอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับก็ขอให้ที่พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะครับสำหรับแนวทางวันที่ 13 เดือน 4 นะครับกะสำหรับ FC ที่เดินทางนะครับ วันนี้วันที่ 12 แล้วนะพี่น้องเด้อพรุ่งนี้ก็วันที่ 13 เริ่มเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับ เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับสำหรับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับที่เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ มาเบิ่งแนวทางของเซียนขอนแก่นก็ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันเด้อพี่น้องครับ ก็ขอให้มีเงินใส่หลายๆนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพ้อกันใหม่ได้อครับพี่น้องครับพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เซียนขอนแก่นครับลาพี่ลาน้องไปก่อนสวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์เด้อพี่น้องเด้อ